เอาเลยกราบสวัสดีครับอยู่กับโอริโอกันอีกแล้วนะครับผมโย เดี๋ยววันนี้เรามาหาของแล้วก็เล่น The Baby in Yellow กัน เพราะ เพราะผมเห็นทุกคนนะครับผมเล่นนะครับ ผมก็เลยอยากเล่นนะครับผม แต่ครั้งนี้จะไม่ธรรมดาแน่นอน บอกเลย ว่าผมต้องเล่นให้จบในครั้งเดียวแบบห้ามพลาด โอ้ยเยี่ยสุดยอด ไปเราเข้า Roblox ไปหาของกันดีกว่า เราจะหาของสี่อย่างเช่นเดิม ว้า bro กูดมาฟิตไม่เล่นวะแต่ขอเข้าแป๊บ เข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปดูแป๊บข้างในมีอะไรมั่ง ไม่ได้เล่นนานละ <coughs> เฮ้ยมันมันยังมีเขียนว่า Winter เนี่ย Winter มันมันก็แปลว่าแบบ เออไออัน ลมแรงหรือว่าหิมะตกนั่นแหละเออใช่ใช่ใช่รู้แล้วเลย เฮ้ยเข้ามา เข้ามาแล้วนะครับเช็คหน่อยไม่มีอะไรอัปเดตเลย เอออัปเดตทุกๆสัปดาห์แต่บิดเนี่ยแหละมันเร็วมากเลย ดู <coughs> แต่งตัวแบบนี้ทุกคนรู้สึกว่าเท่ป่ะ กูรู้สึกว่าไม่เท่เลยว่ะแบบถ้ากูออกไป เออขอดูหน่อย เกือบอันสุดท้ายแล้วเหรอวะ อันนี้คืออะไรวะ ลูกบล็อกเหรอ ไหน ไปวันสุดท้ายแล้วเย้ นี่ไงลูกบล็อกจริงด้วย ขอตกหน่อย มีรถมีเรือใหม่แล้วเหรอวะ ลองสังเกตดีๆไม่ใช่เรือไอ้อันแบบ คริสต์มาสอะไรนะไอ้เรือที่มันแบบเป็นคล้ายๆบ้าน เรามาจากไหน เข้าไปเช็คเกมครั้งนี้จะบอกว่า เดี๋ยวขอไปแต่งตัวแป๊บ เหมือนในแมปฟิตนั่นแหละ มันเท่ดี <laughs> ตอนแรกกูบอกว่าไม่เท่ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเท่เลย ตบบูใส่ยัง เชื่อยัง เชื่อยังว่าผมแต่งแบบนี้จริงๆ เนี่ยทำไมมันเบี้ยวแปลกๆวะ น่ะ อันนี้ก็เบี้ยว ทำไมมันเบี้ยววะ เป็นไปไม่ได้ ใส่กางเกงไว้แบบนี้เลยเท่ดี เออเท่ เท่มาก ไป อีกสองชั่วโมงมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ผมไม่ได้ปัญญาอ่อนเคจีอะไรขนาดนั้น ไป เด็ดโก หาของสีอย่างเหมือนเดิม ง่ายๆ หาของง่ายๆเลย ถ้าว่างๆเมื่อไหร่อะฮะ เราแบบหาของเสร็จแล้วปุ๊บ เรา เราจะไปทำอะไรกัน เออ ทุกคนลองเห็นโหลดซับพยากรณ์เปล่า เมื่อกี้มันไวมากเลยนะเฮ้ย จากเก้าร้อยไปสี่ร้อยแล้วอะ ไม่ใช่ว่ากูไปกดเปิดกล้องนะ กูไม่เอานะ ยังไม่ถึงห้าร้อยเลย <coughs> ของต่อมาที่เราจะหา สามสองหนึ่งหยุด มันอยู่ตรงนี้เลย เอาไม่เอาไม่เอา อันนี้เคยลองแล้วอะแต่มันก็ไม่ได้ อันนี้ก็เคยลองแล้ว มันไม่ได้จริงๆไอ้อันที่มันขึ้นสีแดงเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนี่ ใช่ไหม ไม่เอา หกสี่อะต้องหาไอ้หกสี่มันจะเลยง่ายๆโอ้โหย อุ๊ย อันนี้คืออะไรวะ โอ้อยากได้อยากได้กอง เนี่ยกูจะเอาไปใส่เล่น ไอเทมตัวอย่างไอเทมไอเทม ทำมา อันนี้เปล่า นี่คือบิตคอยน์งั้นๆเลย อันนี้เปล่า ยาว เออใช่ไหม เอาออกแล้ว เนี่ยไอ้อันไข่มุกสีผมไม่เก็บอัดเลยได้ อืม ไปแต่งตัวใหม่ได้ไหมนะ โอ้วันนี้มันของของฟรีนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังกูจะไม่อยู่เว้นวันเว้นวันนะเพื่อน ขนาดวันเสาร์ผมยังไม่ทำเลย โอ้ยวันเสาร์นี่กู ป่วยหนักมาก แต่วันนี้ก็หายแล้ว <laughs> มันเร็วมากเลย สามสองหนึ่งแตะ ทางนี้เหรอสองอย่างเลย อ่ะทุกคนฟังผมอ่านเลยก็ได้นะ มีส่วนร่วมในครับกิจกรรม ท้าทายสด อย่างน้อยเป็นชั่วโมง ไม่เอา เนี่ย อันเนี้ยมันน่าสนใจมากแต่ว่า มันอะ ต้องรอเป็นวันเลย โอ้มันทำเป็นวันจริงๆนะทุกคนอันเนี้ย มันทำเป็นวันเลย เช่นไอ้หัวสนามเนี่ย ต้องต้องรอถึงหกวันไม่ก็เจ็ดวันเว้ย โอ้โหสัตว์แม่งทนรอไม่ได้ เจ็บเข่าอีกแล้วกู กดอะไรเล่นอะไรกันดีวะ หาของก่อน เนี่ย หมวกอันนี้ครบเลย อันนี้ง่ายๆฮะแค่เข้าไปแล้วเราก็หาไอ้หมวกเนี้ยแล้วเราก็กดใส่แล้วมัน แล้วมันจะขึ้น easy main ให้อะมันโคตรง่ายเลยผมก็เลยไม่อยากท้าทายอะไรขนาดนั้น อยากเอาอันท้าทาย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  นี่โอ้โหหกอันเลย มันก็ครบสิบแล้วดิมาเข้าไปเลยเจ็บ เข้าไปเลยครับผม โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับผมนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ my god เอาเฮ้ย อ๋อมันจะเป็นในใส่โค้ด ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ น่าจะไม่ใช่ โอ้ รหัสผ่านในด้านล่างนี้สามารถปกป้องในวิธีดีที่สุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถูกด้วย น่าจะอันเนี้ย นั่นไม่ถูกเลย ลองอีกถามอีกสิ เออ อ่านผิดเมื่อกี้อ่านผิด เพื่อย้าย <coughs> เพื่อย้าย เพื่อย้ายพัสดุในทิศทางที่ที่เจาะจง คุณควร เรียกวัตถุลากไปรอบๆ ทูกับเทน ฟรี ทรู วัน ทรูกับเจนใช่ไหม การเผยแพร่บันทึกการทำงานออนไลน์ของคุณ ดังนั้นคุณจะสามารถ เข้าถึงมันในคอมพิวเตอร์ใดๆ เจน ขอเดา ไม่ เออไม่ถูก ทั้งแม่งมันเถอะ ผิดก็ทั้งแม่งมันเถอะเออได้แล้วเย้เย้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เนี่ยแหละทุกคนกดมั่วๆแค่นั้นแหละ กดมั่วๆอย่างได้อะมา เอาจริงๆ เอาจริงๆจังอะเอาจริงๆจังๆอะ กระบวนการของ การรวมวัสดุหลายแบบใน รูป แบบคือการเชื่อม กูโง่ด้วยดิ กูโง่วิทย์ด้วย อืม นี่ อะไรวะ เย่จบการเรียนอันศึกษาแล้ว แต่กูก็ขยับไม่ได้ สองสาม หุยเฮียเอาโปรเลยเหรอ สคริปต์ของ Roblox Cycle เอ่ออะไรก็ไม่รู้อะ สคริปต์ ของ Roblox จุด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 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้คำ ไอ้คำเนี้ยไอ้คำเนี้ยไอ้คำเนี้ยเนี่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 ยมันเคยมันเคยเลย เนี่ยเนี่ยไอ้คำเนี้ย ไอ้คำเนี้ยคำเนี้ยไอ้คำเนี้ย เนี่ยไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่ว่าผมก็เลยจุดๆนะครับผม ใช้ในภาษาโปรแกรม <coughs> C เจน เจนแน่นอนโอ้ สคริปต์ เหมือนกับรหัส เฮ้ย หลังจากทำเปลี่ยนแปลงคุณถือ เพ player player พ่อมึงดิ player แน่นอน ลองอ่านดูดีๆ player code ของคุณเป็น ไม่รู้แล้ว ช่างแม่งมัน สคริปต์ของ Roblox ใช้ในเขียนในโปรแกรมนั่นก็คือ เรา เย้ยนั่นไง มันแปลกๆเปล่า เชฟเท่เราได้กิ้งก่าแล้ว เราเตรียมของไว้เริ่มเป็นหกอย่าง เราเมื่อเมื่อคลิปนั้นเราทำเป็นสี่อย่างใช่ไหมสี่อย่างแล้วนะแต่ว่า อันนี้เราทำเป็นหก แล้วมันก็แบบ ครบ ครบพอดีเป๊ะ เป๊ะๆเลยแหละ เยี่ยม <coughs> ทุกคนกดมั่วก็ได้นะผมไม่ต้องจำเป็นที่มันอ่านหรอก เออไม่ใช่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  ห้าห้าห้า สีแล้วผิว เอ้ยสีแล้วผิวมันง่ายนะเฮ้ย ง่ายจริงดิเหี้ยเอ้ย <coughs> เหมือนกูเคยแบบ เคยเรียนเรียนศิลปะบวกกับวิทย์อีกอะ บนชิ้นส่วนอะไรบนสปีเดอร์ของสม สมบัติใดเป็นพื้นผิว คุณสมบัติพื้นผิวเหรอ อืมนั่นไงกูว่าแล้ว ทรู เจน เออ เย้ เราได้กระเป๋ารัวๆเลย โอเคอย่างสุดท้ายแล้ว ครบแล้วครบแล้วทีเนี้ยก็ครบแล้ว เรา ครบแล้วทุกคนครบแล้วครบแล้วสิบอันครบแล้ว เอ้ยเหนื่อยมากเลย เจเจ มาแต่งตัวกัน <coughs> ครบสิบอันแล้วเราไปเล่นแบบอะไรกันดีกว่า แป๊บนะ นี่ปรับเป็นเหมือนเดิมเถอะ ไอ้หมูเมื่อกี้ก็ดีแล้ว นี่ของผู้ชายฮะ เนี่ยโอเค นี่นะครับ อืม อย่างแรกก็จะเป็น ห่วงวงอันนี้นะครับผมที่มันเป็นอยู่ อยู่นี่นะ อันที่สองนั่นก็คือหมวก อันนี้โอ้ว้าว เท่มาก ใครไปลองใส่ดูครับ อันที่สามนั่นก็คืออะไรวะ อันที่สาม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 สาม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  นี่นะครับ อันที่สามก็จะเป็นไอ้จิ้งจอกอันนี้นะครับผมว้าว มันคือเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอวะ นี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ว้าว โย่ เว้ว้าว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  บอกเลยว่าใส่โคตรเท่เลยอะ ต่อไปก็ด้านหน้า ไม่มี ด้าน หลัง นี่นะครับ มันจะเป็นสองอันอันนี้นะครับหนึ่ง อันนี้นะครับ เป็นจรวดนะครับผมนี่เยส อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ เออ ใส่ไว้แบบนี้เลยน่าจะเท่น่าดู โอ้ my god มันหนัก มันหนักไหลมากเลยนะนะเฮ้ย แล้วเราก็แบบ เอาไปใส่กันได้นะครับ เอ้ย นั่นแหละเท่มาก ลองเอาไปใส่ดูนะครับผมนี่มันจะเป็นแบบ โคตรเท่เลย โอ้ยกดผิดไอ้ที่กดผิด กดผิดอู้ เอ้ย ออกก่อน เฮ้ย จะไปเล่นเกม The Baby in Yellow กันดีกว่า มาเข้าเกมละ อย่าลืมปิดเน็ตด้วย เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้ โธ่ โอเคเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย โคตรเมื่อยเลยครับทุกคน เนาะ เออ แล้วกูก็ยังไม่กล้าลบด้วย เกม In the Baby in Yellow เนี่ยผมยังไม่กล้าลบเลย ยังไม่กล้าลบเลยอะ ชุดมีใหม่แล้วเหรอวะ เออ ให้น้องใส่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงได้ละ นี่ เอาแบบใส่หมวกแบบยาวๆเลยแล้วกันนี่ ครับ นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คืนแรก โอ้ย บอกเลยวันนี้เป็นวันที่ปวดหัวของผมแน่นอน <coughs> โอ้ย ห้ามพลาดสักครั้งเลยนะ <coughs> อย่างแรกเราต้องหยิบขวด เฮ้ย แล้วมันอัปเดตเยอะมากเลยนะเฮ้ย มีต้นคริสต์มาส มีขนม ฮะกระดิ่ง เอาแตกเลยเลย แล้วมันทำได้ยังไงวะ เออ ตกแต่งจริงเว้ย ไป อย่างแรกเราหยิบนม นะครับ โอ้ มีเค้กแล้ว อืม อย่าพลาดสักครั้งเลยอะ แล้วเราก็ ไปให้น้องนั่งเก้าอี้ พาน้องไปนอน โอ้ย เหนื่อยแน่ๆ เหนื่อยแน่ๆ ห้ามตัดด้วย เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นช็อต เรานิทาน ดูตั้งเร็วนี้อยู่ ชายฝั่งที่ดินแดนแสนไกล
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead,
ด้วยดาวมืด เหนือมัว หัว เฮ้ย
the prince was fast asleep until a cat
เจ้า ชายหลับไปจังท่าน มีแมวกระโดด ข้ามตัว
jumped on his bed.
ข้าเจอสวนกับ
I found a secret garden, said the cat with much delight.
สวนสวนลับแล้ว เจ้าแมว นั้นพูดว่าเสียงสดใส
Excitedly, they ran outside, explorers in the night.
พูดด้วยเสียงสดใสนะ โอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
They walked through the golden garden gate.
คนอังกฤษ พวกเดิน ผ่านประตูสีทองด้วย
Look at the pretty trees.
ด้วยต้นไม้
They walked along the pretty pebble path.
พวกนี้ พวก พวกเขา เดินผ่านทางเดินกวน
Look at the colorful flowers.
แสงน่ารักดู
They walked past the fabulous flowing fountain.
ดูไม้สี สวย
Look at the dancing water.
เฮ้ย
Look,
สีสวยสิ
look,
พวกเขาเดิน
look.
โอ้ยอ่านไม่ทันเลย
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
ผมต้องอ่านเร็วๆอ่ะ เนาะ จำเป็นไม่ต้องอ่านนะ ผมรู้แล้วทำไงให้น้องตื่น ผมรู้แล้วทำไงให้น้องตื่น ด้วยการ เอา บาสเกตบอลโยนใส่น้อง แล้วก็ออก นั่งทีวีดูโซฟา เยี่ยม แล้วมันก็จะมีคนสั่งอะเนาะ โอเค เราตื่นแล้ว เดี๋ยวน้องก็นอน ไม่นะ อืม โอเค เพื่อน ผมก็ต้องแบบ ทำคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะ